ลงใต้ไปดูผลงานของทางตำรวจนครศรีธรรมราชไปทลายเครือข่ายยาเสพติดบนเทือกเขาหลวงคีรีวงศ์จับกลุ่มผู้ต้องหาได้พร้อมยาบ้ารวมไปถึงอาวุธสงครามเขาบอกว่าระยะหลังเนี่ยขบวนการนี้แอบนำของกลางไปซุกซ่อนไว้บนภูเขามันจะได้ยากต่อการจับกลุ่มค่ะนี่แหละค่ะภาพขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชไปตรวจค้นขนำแห่งหนึ่งพื้นที่บนเทือกเขาหลวงคีรีวงศ์มีนายอัครินทร์อายุสามสิบเก้าปีนั่งอยู่ก็เป็นเจ้าของขนำตรงนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจค้นพบอาวุธปืนสงครามหนึ่งกระบอกกระสุนหกนัดจึงยึดไว้เป็นหลักฐานนอกจากนี้เจ้าหน้าที่อีกชุดกระจายกำลังไปจับกุมนายสหพลอายุสี่สิบปีได้พร้อมยาบ้าจำนวนหนึ่งก็เลยคุมตัวมาสอบสวนที่สภ.ลานสกาขยายผลจับกุมเครือข่าย พันตำรวจเอกประภาสศรีสังจรผู้กำกับการสภ.ลานสกาบอกแบบนี้ค่ะปัจจุบันกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมนำยาไปซ่อนไว้บนภูเขามันจะได้ยากต่อการติดตามจับกลุ่มคดีนี้มันก็ยากอย่างที่ว่าจริงๆเพราะว่าชุดสืบสวนต้องนั่งรถจักรยานยนต์วิบากขึ้นไปโอ้โห มันต้องขนาดนี้แหละขึ้นไปบนเขาหลวงประมาณสามสิบนาทีเดินเท้าต่ออีกนะคะเดินไปตามทางเล็กๆอีกสามสิบนาทีแล้วก็ไปถึงจุดหมายไปจับกลุ่มผู้ต้องหาไว้ได้ก็คือมีการขยายผลมาจากผู้เสพตามโครงการนครศรีธรรมราชโมเดลค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ